สวัสดีครับทุกท่านครับผมโรจน์จาก Mirage Audio นะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาชมนี่ครับรถ Porsche Cayanne คันนี้ครับ
Activate.
เป็นคันที่ไฮไลท์มากครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยติดระบบมัลติมีเดียเต็มรูปแบบนะครับรวมถึงยังติดชุดเครื่องเสียงครับที่อลังการมากๆครับชุดนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าเกือบเกือบล้านนะครับเกิน ห้าแสน บาทครับเดี๋ยวมาดูครับว่ารถคันนี้ติดอะไรไปบ้างนะครับ นี่ครับรถคันนี้ครับก็ดูข้างหลังครับงานอลังการมากเราจะไม่ค่อยให้เห็นรถแบบนี้ครับติดชุดเครื่องเสียงระดับนี้สักเท่าไหร่ตอนนี้ครับแต่ว่าลูกค้าให้ความไว้วางใจเราที่นี่ครับเพราะว่าเราติดตั้งรถ Porsche เยอะจริงๆครับรถคันนี้ครับดูครับเจ้าของเป็นนักเล่นเครื่องเสียงนะครับคันนี้นี่ใช้แอม McIntosh รุ่น เอ็ม ซี ซี สี่ศูนย์สี่ เอ็ม นะครับเป็นแอมที่ตัวท็อปสุดของ McIntosh ไฮไลท์มากตัวนี้เป็นแสนนะครับ เป็นสี่ Channel รวมถึงอีกตัวหนึ่งครับเป็น เอ็ม ซี ซี สามศูนย์หนึ่ง เอ็ม นะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้เป็น mono ขับ sub ครับแล้วคันนี้เนี่ยก็ใช้ซับวูเฟอร์นะครับของ Mercury เหล็กหล่อนะครับรุ่น แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับตัวนี้ให้เบสได้ลึกมากแล้วรถคันนี้ครับของเดิมเนี่ยเป็นลำโพง Burmester นะครับคันนี้เป็นชุดเครื่องเสียง Burmester มาแล้ว เพียงแต่ว่าลูกค้าได้ฟังแล้วเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์นะครับนี่ครับเราถอดลำโพง Burmester ที่ติดรถออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราใส่นี่ครับ แต่ลำโพงใส่ไปแล้วครับผมให้ดูตะแกรง นะครับนี่คือเราใส่ลำโพง Infinity Cappa Perfect รุ่นท็อปสุดครับของ Cappa Series นะครับของยี่ห้อ Infinity ซึ่งลำโพงชุดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าราคานี่เกือบเกือบ ห้าหมื่น บาทนะครับข้างหน้าสามทางข้างหลังสองทางนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเนี่ยเสียงออกมาดีขนาดไหนนะครับผมมั่นใจว่าคันนี้เนี่ยสะกดคนฟังแน่นอนฟังดีจริงๆครับ โอเคครับแล้วผมก็มาอยู่ในรถ Porsche Cayanne คันนี้นะครับคันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าใช้ระบบ Power Amp McIntosh นะครับแล้วลำโพงเป็น Infinity Cappa นะครับแล้วก็มี Processor ครับของ Audison นะครับซึ่งเรามี control ตั้งไว้อยู่ตรงนี้เอาไว้เลือก Memory ได้นะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้นอกจากระบบเครื่องเสียงแล้วครับคันนี้ติดระบบ มัลติมีเดียเต็มรูปแบบครับรวมถึงระบบ Android นะครับทีวีดิจิตอลด้วยครับแต่ว่าเรามาดูเรื่องเครื่องเสียงกันก่อนนะครับเราเริ่มฟังกันเลยดีกว่า นี่ครับเสียงน้ำแข็งลงแก้วครับ เสียง เปิดกระป๋องนะครับ เสียงเปิด ขวดแชมเปญนะครับ เสียงฟองฟู่นะครับ เสียงเปียโน และที่สำคัญคือบรรยากาศของห้องดนตรีอันนี้ครับห้องจัดเลี้ยงครับ ที่สำคัญคือเราได้ยินอันนี้คือความคมชัดของน้ำเสียงรวมถึงบรรยากาศของห้องหรือเรียกว่า ambient เนี่ยดีมากๆครับแอมตัวนี้
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
นักร้องครับอยู่ตรงนั้นเลยครับเหมือนกับร้องให้เราฟังข้างหน้าเลย
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一。
และคันนี้นะครับนอกจากจะเป็นระบบ Android แล้วนะครับ ก็ยังมีความบันเทิงเพิ่มอีกอันหนึ่งครับก็คือทีวีดิจิตอลครับ นี่ครับเราสามารถจะดูทีวีดิจิตอลได้เลยครับเลือกช่องได้ครับ นี่ครับ ขณะขับรถไปเนี่ยนะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารต่างๆอีกต่อไปนะครับ เป็นไงครับทุกท่านครับกับรถ Porsche Cayanne คันนี้ครับเสียงดีมากๆเลยเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ให้ฟังกันครับรวมถึงระบบ Android Interface ที วี Digital นะครับสำหรับรถ Porsche ทุกรุ่นนะครับผมบอกได้เลยว่าที่ Mirage Audio เราทำได้แน่นอนครับก็วันนี้ขอฝากไว้นะครับใครที่สนใจระบบเครื่องเสียงรวมถึงระบบเทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้นะครับขอเชิญได้ที่ Mirage Audio ครับโอเควันนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Activate.